แม่ครับ แต่งเพลงให้ผมหน่อยครับ ผมจะทำการบ้านวันละสองหน้าครับ
จริงไหม
จริงครับ
ไม่เชื่อ อ่ะ หันมาอะไรอ่ะ หืม อายอะไร ฮะ เอาดีๆ ดูป้อง
ครับ
หืม ทำจริงไหม
จริงครับ
ทำกี่หน้า วันละกี่หน้า
สองหน้าครับ
หืม อยู่เฉยๆ ดู หืม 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 หอมดีๆ โอ้ย สะออนแท้ๆ